สวัสดีครับ PC.แร้นซ์อุดรธานีครับ หลังจากหยุดมา4 มื้อครับก็ได้ไป อันนี้ก็ได้งานไปงานโพนชัยครับ สิฮอดก็สิฮอดก็ เช้าแล้วครับ มื้อนี้ก็ไปสองคันครับ เป็นคันที่สอง นำก้นเข้าไป เดี๋ยวจะไปพ้อหน้างานครับ ครับตอนนี้ก็มาฮอดหม้องลงสินค้าแล้วครับ ก็ถ้า มีรถมาก่อนแล้วครับคันหนึ่ง เป็นคันที่สองครับได้ถ่า จักหน่อยไปละ คันแรกเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ลงแล้วครับขึ้นพาเลทแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้ลงแล้วครับ อีกคันหนึ่งยังบ่เห็นนำมาเลย สงสัยบ่รู้จักทางนะ อันนี้ก็ ลงของเสร็จแล้วครับกำลังสิกลับ คราวเดียว ลงประมาณ ครึ่งชั่วโมง ลง พวกรีบตักลงแล้วเลยครับ นี่ก็ กลับคลังครับ กลับคลังแล้วก็มื้ออื่นก็หยุดอีก เป็นวันหยุดพอดีครับ หยุดมื้อหนึ่ง หยุดอาทิตย์ละมื้อ สมัยแต่กี้แต่ก่อนยังบ่เปลี่ยน ระเบียบใหม่ก็เดือนหนึ่งหยุด4 มื้อ พอมาตอนนี้หยุดอาทิตย์ละมื้อ ครับตอนนี้ก็เข้าคลังแล้วครับส่งงาน บุรีรัมย์มาก็กลับมาเข้าคลังละโอ้ยฝนบักแฮงเลยครับ ถอยเข้าช่องก็ยาก ใกล้สิจบงานนะครับ ถอยลงพาเลทนี่ก็ ส่งรถเอกสารเลยก็จบเลยครับ ครับตอนนี้ก็ส่งรถเรียบร้อยแล้วครับ ส่งรถส่งข้าวสารเรียบร้อยครับ สิเมือแล้วครับเมือห้อง เดี๋ยวจะได้ไปตลาดอยู่ครับไปหาซื้อแนวกินไว้อยู่ ฝนก็พอตะเช้าครับ ฝนตกมันหันตกบักแฮงเลย มืดครึ้มเลยมันนี่ มืดครึ้มครับพายุเข้าครับ เพิ่นว่าพายุเข้า45จังหวัด จักสิตกฮอดไสบุ สิตกแต่ในกรุงเทพมันจั่งใดบุนี่ มันมักตกแต่ในกรุงเทพหม้องเขาบ่เฮ็ดนานี่ล่ะ นี่ก็ มาซื้อแนวกินตลาดครับ จักสิมีหยังขายบุ ฝนมันตกครับ จักเขาสิขายบ่ขาย ว่าหันฝนตกแฮงอยู่ ว่าหันตกไปรอบนึงละ ครับเดี๋ยวไปซื้อของกันครับ ครับตอนนี้ก็ ซื้อของเรียบร้อยครับย่านฝนเฝ้าซื้อเฝ้าแล้วครับ บ่ได้อีหยังหลายเลยครับผักต้ม บักมี่ต้มกับน้ำพริกปลาร้า นี่ครับกับข้าว มีทอดมันสตอแล้วก็ไอ้ ไข่เจียวครับแล้วก็น้ำพริกปลาร้าครับ มาครับ มาแซ่บๆนำกันนะครับ ก็ไปเฮ็ดงานมาไอ้สาขาประโคนชัยครับกลับมาก็ เป็นวันหยุดแล้วครับมื้ออื่นเนี่ย ก็จั่งใดก็มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ จั่งพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะขอตัวกินข้าวกัน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่มาเบิ่งแล้วก็มาติดตามครับ จั่งพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ